สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำหาดจอมเทียน หาดจอมเทียนเป็นอีกหาดหนึ่งที่น่าท่องเที่ยว และมีที่พักผ่อนและหาดมีความสวยงาม หาดจอมเทียนยังเป็นสถานที่ไว้สำหรับเล่นกีฬาทางน้ำอย่างเช่น การโต้คลื่นวินเซิร์ฟหรือเจ็ตสกีเรือกล้วยพาราสูทและการดำน้ำเป็นต้นนะครับ ก็หาดจอมเทียนเป็นหาดที่เงียบสงบแล้วก็มีหาดที่กว้างยาวประมาณ 6 กิโลเมตรนะครับ เหมาะสำหรับการเล่นน้ำอย่างสงบมีผู้คนกระจายกันไปทั่วหาดไม่เหมือนกับหาดพัทยาช่วงหลังๆบรินั้นรู้สึกว่ามีคนเยอะเกินไปแน่นนะครับ และความระยะทางจากหาดจอมเทียนจากหาดพัทยามาถึงหาดจอมเทียนก็ประมาณ 2-3 กิโลนะครับ ก็ถือว่าเป็นหาดเป็นพัทยาก็ว่าได้แต่ไม่ติดกันกับหาดพัทยาครับผม อยู่ห่างกันไม่ไกลมากครับ